นี่ครับพี่น้อง เซียนตีเขา เอาเบ็ดมามัดครับนี่
สวัสดีครับ
เซียนตีครับ อันนี้
ไม่ต้องครับพ่อลุง
เสียแปดปลาค้าวครับ เขาว่าแต่ปลาใหญ่
ตาเอ๋เด้
พี่น้องเอ้ย ไปทำให้หัวหน้าเขาจะโรค
ตาเดะ ตาเอ๋
ซ้ำนะ
เอ้ย
เซียนตีก็เอาเบ็ดมามัดครับพี่น้อง มามัดให้ลูกพี่ของเขยเมืองลาวครับ
โอ้ แม่ไปไหน
ไอ้ไม่มัดให้ก็กำเพียงผมครับ โอ้โห สเบะสบาพี่น้องเอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
เท่านี้นะ
โอ้ สำนีก็พอแล้วพี่ เดินเหนื่อย
เดินเหนื่อยนัก
มึงทักกันไหนพี่ยัง
ยัง ก็บดอยู่นี่ นี่
กี่คันนี่เซียนตี
50 คัน
50
ตอนนั้นก็พอแล้ว
ใส่ไงหมดน่ะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาเบ็ดกันครับ จากลงห้วยไป 2-3 เที่ยวครับพี่น้อง มีแต่ตะของ้างครับ ตอนนี้ก็เซียนตีก็เขยเมืองลาว กำลังมัดอยู่ครับพี่น้อง เราก็จะพัฒนาตะขอใหม่ครับ นี่ครับ ต้องใช้รุ่นนี้ครับพี่น้อง ก็ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ แล้วก็คันเบ็ดจากพี่โทนสายเสียบไปลองให้เซียนตีเหลาให้ครับ ก็ได้ทำมาให้ใหม่ครับ คันใหญ่กว่าเดิมครับพี่น้อง กี่เมตรตีนี่
เมตร 80 ครับผม
เมตร 80 ครับ โอ้ ได้ข่าวว่าไปลองกับบ้านนี่
โอ้ย แล้วมูน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย ไปทำให้ไม่ได้เลยครับ โอ้ ไม่ไหว
ส่วนนุ่นก็ลูกน้องรักเขาครับเนาะ <laughs> กำลังมัดให้ครับ
อันนี้ไม่ออกความคิดเห็น
ไอ้เหลาใจพี่น้อง ต้องมาผูกให้ได้นี่
ต้องมาผูกให้พ่อมีอีก ถ้าไม่ผูกให้ก็ร้องอีก
ร้องอีก
โอ้ ยากเนาะ
ยากเลยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ เหนื่อย โอ้ย เหนื่อยเนาะ เดี๋ยวต้องขุดให้อีก
ต้องขุดให้อีกเลย ดูท่า ดูพี่ขุดเองดอก
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็ม พบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ทีมงานนางรองพอได้เล็มก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ หมายเก่าครับพี่น้อง เป็นห้วยลำมาศ ซึ่งตอนนี้ทีมงานได้อัปเกรดอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ เบ็ดใหม่ คันใหม่ สายใหม่ ใหม่ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ก็มากับทีมงานชุดเดิมครับ เซียนตีหนองบอน เทพสายลม แล้วก็เซียนโดมมิสเตอร์ฟูครับ แล้วก็อาจจะไม่แน่ครับ เขยเมืองลาว จะมีโอกาสได้ตามมาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศใกล้จะค่ำแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกนะครับ เป็นฟ้าปิดเลยวันนี้ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่ได้ไปลุ้นความหมานด้วยกันครับผม จะมีตัวใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้ชมไหมวันนี้ ลุยครับ นั่นแหละครับพี่น้อง บรรยากาศ ฟ้าเป็นน้ำเลยครับผม นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ ก็อยู่กระท่อมเก่าครับผม กระท่อมที่เราเคยมาพัก คลิปที่เรามาล่าปลาค้าวกันนะครับ นี่ก็ทีมงานชุดเดิมเซียนตีน้องบอลครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็เซียนโดมมิสเตอร์ฟูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเทพสังทองครับ
ฉายาเขาไอ้เทพตัวหมานครับพี่น้อง
คนพี่คน
ตัวเนี่ย
คน
อุปกรณ์ก็ยังทำกับเขาไม่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยลองอยากได้เบ็ดใหม่กับเขาอีก นี่แหละครับพี่น้องอุปกรณ์เรานะ
ใครดี
ที่เราอัปเกรดมาใหม่
ของผมมันนี่
ตัวนี้ก็เป็นขอเบอร์ 4O นะครับ แล้วก็สายเป็นสาย200ปอนด์ อันนี้เป็นคัน ไม้ไผ่ทั้งลำของเทพสายลมครับ เซียนตีไปตัดมาก็ลองอยากได้ของเขาเขาก็เลยยกให้อีกพี่น้องเลย
มันนั่งรอพร้อมกันไม่ใช่นี่ <laughs> ยังไงกันวิทย์
<laughs> ไปครับพี่น้องลุยครับผมข้ามเลย วันนี้ผมก็จะใช้เหยื่อลูกปลาหมอนะครับพี่น้อง แต่ว่าเซียนตีน้องบอลครับเทพสายลม จะใช้เป็นไส้เดือนใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเบ็ด ชุดที่ทีมงานอัปเกรดให้เราเรียบร้อยนะครับ เอาครับพี่น้อง เริ่มขั้นแรกครับผม จักดื้อ ครับพี่น้อง วิธีเกี่ยวลูกปลาหมอครับผม อ่ะเริ่มขั้นแรกครับผม
นู่น ดูเส้นดมหมุนไปครับทางง่ายๆเส้นดมไม่เดินครับเส้นดมชอบลกๆกว่าผมจะเดินเตียนที่ไหนเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยดูสภาพทางเดินครับตอนนี้แต่ถือว่าไม้ก็สวยอยู่ครับ ระดับน้ำ สีน้ำสวยอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็ทางก็เดินยากนิดนึงนะครับ แต่พี่โทนสายเสียวก็จะวิ่งไปทางไหนหายเลยครับเนี่ย คนนะ ว้าว เกือบอีก นี่ครับ ก็ลูกพี่เขาใส่ลูกปลาหมอไปก่อนครับพี่น้องมีมาไม่เยอะหรอกครับเหยื่อปลาหมอ ก็พอได้อยู่นะพี่
พอได้อยู่จัก20 ตัว
จาก20 คันนี่ครับ คันละตัวก็นับไปพี่น้อง
มัน
นี่ครับ108วิธีในการดักครับพี่น้อง คอยดูสูตรก็ครับ พอจะเสียบเบ็ดเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการน่า <laughs> มันเป็นสูตรครับพี่น้อง เอาครับก็อยากใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทำมาดิเอ้ย
ดู จะใส่เขาเข้าทางทีก็ดูพันละนุงตุงนางไปเลยดูโอ้ยเทียบสายลมใส่คันแรกก็ดูพันดูโอ้
โอ้นาเอ้ย
ไปนอนรอกระท่อมไป
จะพูดเองนะ
แม่เอ้ย ดู
อันในกระโปรงดีๆก็มีแต่ไม่เอาให้ อามพันมาให้ โอ้ จะเก็บเชือกสำนีกระบอกผมพี่ผมจะเก็บให้ โอ้โหพ่อน่าจะได้ใส่ไปชั้นมัน อุตส่าห์กูจะเล็งแต่เป่าแต่ปิ่วเขานี่
ดูตัวหมานครับพี่น้อง หมุนใจดูเอ้า ที่จะหมานอยู่แล้วเนาะ
หมานครับหมาน
ดูเขาดูหมานตรงไหน หมานหรือหมาพี่
หมานอยู่เด้อเลย
หมานเนาะ
ไม่คือเคยเมืองลาดอกบิดแต่ผม บิดดึงหน่อยนึงก็แต่บิดดูดิ พี่ขึ้นไปวัดบ่ย่อยผมเบอะ
ก็ตัวนั้นน่ะก็มัดได้นั่นน่ะเมื่อกี้นี่น่ะ
นี่จากวัดอันนี้
โอ้ย สายเสียบเขาดูพี่น้อง
ทำเองกับมือ
เรียบร้อย
มันมามันมา
ต่อครับพี่น้อง
โอ้ย อ้าว พี่ตันดิ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็หยุดใส่แล้วครับ พอดีใส่มาเจออุปสรรคครับ ไปแล้วป่ามันลุกครับผม เทพสายลมก็เหลือหลายอยู่ครับนี่เบ็ด10 คันพี่น้อง
ใส่แต่3 คัน
ใส่3 คัน <laughs> ของเทพสายลมก็ ของ เซียนตีกับเซียนโดมมิสเตอร์ฟูก็เหลือพอสมควรนะครับแล้วก็นี่ของผม
เดี๋ยวหน่อยเขาครับว่าใส่หมวกใส่ตัว
<laughs> ก็พอเหลืออยู่ครับคนละ10 กว่าคันนะ ก็พอได้ ลุ้นความหมานกันอยู่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็คงจะกลับไปที่พักก่อนครับผม ไปตั้งหลักตั้งฐานกันก่อนแล้วค่อยลงมายามครับ ไปครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง
ครับบอบบิด
เคยเมืองลาวครับผม
สวัสดีครับ
เคยจอมบิดนี่นะ เคยจอมบิดเนาะ
บิดแปะอะไร แม่ช่วยเขาตั้งสูงขึ้นมืด
ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วพี่น้องเลยเทพสายลม
นอนครับ
สายจุดทูบเรียกครับเลย
จุดทูบเรียกอะไรนอนปืดอมนอนร้องห่มร้องไห้มาหุงข้าวให้กินเบิ้งหุงข้าวให้กินเบิ้ง
ครู
มันไม่ใครที่เรากิน เดี๋ยวโทรตาม
กินเหล้าแล้วนี่น่าตายงี้
เหลือแต่อาบนะ
เดี๋ยวค่อยลุ้นความหมานด้วยกันพี่น้องโอ้ย
ร้อย
เด้อ ทางออกมาก็กินของลูกหลานเด้อกินข้าวรอบดึกนี่แหละ ร้านเพิ่งจะได้กินข้าวนี่แหละครับ มากินด้วยกัน
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีใค
ต้มยำปลากระป๋อง
รตัวประมาทหรอกแต่ผมต้องผิด เชื่อไหมล่ะ
อร่อยแล้วกินทั้งน้ำตานี่เห็นนี่
อีฟิกนั่นแหละ
พี่น้อง ของแท้ครับ ไปไหนก็ขาดไม่ได้ครับเจ็บสายลมเขาบอกว่า ต้องกินครับเพราะว่านอนโทรศัพท์ควางโอดโอยว่ามึงต้องมาหากูเด้อมึงต้องมาหากูเด้อว่ะ
ไม่กินไง กูติดเหล่า กูติดเหล่ากูต้องกินเนี่ย
ลอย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 
พี่จอนลองถ่ายหลักฐานดูตอนที่ได้จุดทูบเด็ดเคยเมืองลาวน่ะ
มันตามกลิ่นธูปมานี่
ตามเป๊ะอะไรก็ นี่รำกันมืด จะดูพี่ดูน้องเบิ่งก็ไม่ดู หายหมด
ตัวผู้แม่ไม่มืดเลยพ่อนะ ออกมาเตรียมของอีก ครับมาถึงนี่ยังเห็นแต่รถท้ายจอดอยู่คนโล
จะไม่จอดยังไงก็บอกช่วยเขา
เอามาดาวทูบใหญ่ไม่ถูก ดาวทูบใหญ่ไม่ถูก
ถูกนั่นเอง เรียกกันนะ หน้าเป็ด แต่ข้อห้อยนั่น
นะฮะ
หน้าหาเปล่านะ
จูบใส่สีไร่ จูบสีไร่เนี่ยมันจูบหรอกเพราะว่า มันระยะทางมันไกล ไกลความเจริญเหลือเกิน
ผ่านนะกูมี
ก็ไม่อยากจูบใส่ หรือว่ามันพี่ตรงไหน
คิดเองมึงไปสูบสายฝนตกสายเปียกมัดฉา
นั่นไง
จะที่อย่าเขียนฝนห้ามตกนะ ไปตกนานู้นเขาไม่ได้สูบ มึงต้องบอกอย่างนี้
เทียนหงายขึ้นฝ่า เนาะ ว่าเฮาดามองมาเลย
ก็อย่าง เนี่ยมึงไม่มีน้ำใจแล้วนี่ ฝนตกเลยเอาฝนน้ำเข้าน้ำฝนตามเข้าอีก โอ้เขียนบ่ายบอกเดี๋ยวผมสูบน้ำแล้วนะไปตกที่นาอื่นที่เขายังไม่ได้สูบถึงมีเลือดหรอก
พูดแล้วเขียน
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาไปรุ่นเบ็ดกันแล้วครับ ไปครับจะมีเตรียมมีตัวมีไส้ใหญ่ๆให้พี่น้องได้ชมไหมทีมงานก็เริ่มทยอยไปกันแล้วครับพี่น้องไปลุยครับผมไป
วันละพง
เส้นตีว่ามีคันกดคันอยู่ครับ
วันละพงหอดหนึ่งตัว
อุ้ยลำโพงก็ใส่สวย
ไอ้สวยดินี่
นุ่นครับพี่น้องปลาลำโพงครับ
ของลูกปลาขาว
โอ้ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง เอาจกมาเลยเส้นตี โอ้ลำโพงใส่ก็ไม่ใช่น้อยครับพี่น้องเอ้ย นี่ หมานมาแล้วครับหมานมาแล้ว แต้มแรกครับพี่น้อง คันแรกด้วยครับ โอ้ใหญ่ทั้งพง
พงใหญ่
เอาครับเดี๋ยวให้เสยดมได้ใส่เบ็ดอีกครับพี่น้อง เดี๋ยวก็
ขนาดคุยกันยังกลับ
ออกตรงไหนฮะออกได้ไหมตรงนี้
นี่มัน อะไรอยู่
มาครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับมีแต่มีตัวได้ถ่ายได้ชมครับ ก็พี่โทนใส่เสียบใส่ลูกปลาหมอครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ตีเหยื่อฟัดเหยื่อขึ้นมาครับพี่น้อง
ปลาหมอนิ่มซิ่ง
<laughs> ก็ปลาหมอก็ยังไม่ทำงานครับพี่น้องตอนนี้ มันต้องมีสักวันเนาะพี่ต้น
มันต้องโดน
ต้องมีสักคันเลยเนาะ
มันต้องโดนสักที
ยังว่านี่ไง
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
<laughs> โอ้เราฟัดเลยปลาน่าจะตีกินเหยื่อด้วยเนี่ย
สองคันแล้วดิน
ปลาตีกินเหยื่อด้วยแหละ
มันไม่โดน
ไหนเป็นปลาช่อนเนี่ยพี่ต้น
ฮะ ใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นเลย เอาพี่น้องไปดูกันต่อครับ โอ้ตามเส้นตีเส้นดมเส้นห้อยไปเลยครับ เอาครับพี่น้อง ของเซียนตีกับ เซียนดมถอนคันครับคันนี้ครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมครับ
ยายก็ยังอยู่เลย ไป โอ้
เออ
น่าจะได้ลง
นี่น่ะ
เอื้อมหลักเลยไหมล่ะ ปลายังอยู่ไหม
เฮ้ยอย่า
ไม่รู้ปลาอยู่ไหมเนี่ยมันคือหนังเสีย
อยู่ไหม
ไม่รู้มันคือไม่เห็นดึงสิ
เส้นที่ต้องเอื้อมเอาเนี่ยดูเครือดู ดึงได้ไหม
มันจะที่พัน
เอออยู่เองอยู่
อยู่เฮ้ยอยู่
อยู่ว่าจะไปยังดึงยุบอยู่
เดี๋ยว
มันอยู่ก็ไม่นู่น
สงสัยต้องลงลึกลง
นู่นพี่ทน โอ้ปลาอะไรวะ
เฮ้ยลึก
เอ๊ะ
ผ่านเลยแล้วมึง
ดมเดี๋ยวสวิงไอ้ตี มึงปล่อยข้างก่อนเดี๋ยวสวิง
มาเดี๋ยวกูลงกูให้หน้าก็ได้
มันลึก
มึงคนเดียวพอคนเดียวพอ
พอ
มึง
คนเดียวพอ เงินเตี้ยนนพี่หนู
ลึก
ลึกนะคุณเนี่ยมันอยู่ก็ไม่นั่น
ตอนนี้พี่โทนกำลังลงครับพี่น้อง เอาครับ
เนี่ยมันอยู่ไม่ล่าง
ตัวน้อยง่ายไหมสวิงดูสิ
ล่าง
ไปเร็ว้
โอ ย
ไปเร็ว
ไปแล้ว โอ้โห
บอกแล้วว่ามึงอย่าดึง
ไม่
ดึงส่งมันเลยเร็วเมื่อกี้นี่
ก็นึกว่ามันอยู่เนาะ เออตัวใหญ่ไม่ดูปลาตัวใหญ่ด้วย
เสียดาย แงะ
ไหนเป็นพุทธนี่ไหนไปข้าวกับปลากายหรือเปล่า
น่าจะเป็นประกายวะ
เนาะ เอายังมีคันต่อไปครับพี่น้อง
ว่าเร็ว
แต่นี้ก็ไปแล้วครับ ไหนเส้นโดมคันเบ็ด พอไปเลยใช่ไหม
ถอนแล้ว
โอ้
ต้องลงอีกไหม
น่าจะพี่ต้นลองดูพี่
ไหนจะได้ลง
นี่ครับ
ไหนละคันเบ็ด
นี่ดิ
คันเบ็ดจมน้ำไปแล้ว
ได้ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะ
เดี๋ยวก่อนหาคันเบ็ดก่อน
อยู่ไหมอยู่ ติดไม้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ต้นลง
อยู่ไหม
อยู่ไหม
ติดไม้ไหม
รู้แล้ว
เอาอีกแก
สุดแล้ว โอ้
ปลาอะไรเนี่ยกินละ
ป่ามันคือหลามลุกขึ้นอยู่
สลับบูดสองรอบเลยเด้อ
หลุดสองรอบครับพี่น้อง โอ้ในเป็นปลาใหญ่อยู่ครับ
ตอนมีกี่ติดเด่นแต่ตอนมันดึงอยู่
นู่นครับวิ่งเร็วๆเลยครับ โอ้ย ลำพองใส่สวยๆครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย นี่ครับ ลำพองรุ่นนี้
อ้วนตับ
อ้วนด้วยใหญ่ด้วยครับพี่น้อง มาเส้นนม ฝีมือจริงครับพี่น้อง นะพี่ทนเนาะ <laughs> เป็นของเราถ้าอย่างนี้
รอบนี้ก็ยามมาเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็เห็นผลงาน2แต้มน้อยๆครับวันนี้ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับมีการดึงคันลุด มีการฟาดเหยื่อนะครับโอ้ก็ไม่น้อยเท่าไรดอกพี่น้อง ลำพองใส่สวยๆครับผม ตอนนี้เราก็คงจะยามรอบเดียวครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากมากวนมันเนาะปลาใหญ่มันจะขึ้นกินข้างเดียวครับ แต่ว่าน้ำขึ้นหลายก็น่าจะมีผล ต่อการกินเหยื่อของปลาอยู่ครับช่วงนี้ หรือไม่อาจจะต้องรอน้ำลดจะได้มาแก้มือให้พี่น้องชมอีกรอบหนึ่งแต่ว่ายังไงก็เหลือรอบเช้าครับพี่น้อง ที่จะได้พาพี่น้องมาลุ้นอีกรอบหนึ่งไปครับกลับที่พักครับผม
เอาเลยครับ โอ้เบ็ดปิโทนสายเสียบครับพี่น้อง เกือบถอนคันนะครับ นู่นครับโค้งไปนู่นเลยครับดู แต่ไม่รู้ว่าจะมีแต่มีตัวไหมครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวรอหัวหน้ามาก่อนครับ
เอาแล้ว
เอาหัวหน้า
นี่
ต่อท้าก่อนไป
นี่ อุ้ย ถึงเชีย ไหน ถึงเชียเลยวะ
เอารุ่น
ไหน โอ้ โอ้
อย่าบอกนะ ขึ้นมาแล้วครับ
เย้
ปลาไหล โอ้โหปลาไหล ปลาไหล
น่าจะเป็นปลาไหลตัวนั่นแล้ววะ
ตัวนี้แหละ
โอ้ สองหนวดอุตสาห์ลุ่น
โอ้โห
ไม่ว่าวเลยเลยพี่
ฮะ
ไม่มีคำว่าว่าวเลยของแท้เลย
ของแท้เลย
ปลาไหลก็อร่อยพี่
เอ้า
ไอตัวที่ดึงเบ็ดบ่อยๆเลยตัวนี้
เอ๊ะ
ตัวแล้ว
เอาไม่ได้สักทีเนาะ
สิใส่กันนี่
ฮะ
ใส่ก็รู้นี่
มันอยู่ตรง
มันมีรูมัน ดมรุดแล้วรุดอีกรุดแล้วรุดอีกอยู่
เอาปลาไหลปลาใส่สวยด้วยนะพี่
ใส่งาม
โอ้ครัวก็สุดยอดเลยครับนี่
เอาเซียนตี
มีซีน
เฮ้ยมันติดปากนิดเดียว เบ็ดพี่ปลาไม่กินลึกดอกมันปุดยาก
เห็นกินลึกคันทิ้งเลย <laughs> ฮะเส้นดี กด เอาเลยพี่น้องเตรียมสองหัวหน้ามาแล้วครับ มาช้าแต่ก็มานะครับ
นวดนวดนวด
เอาจุ่มน้ำทายด้วยใช่ไหม
นวดนวด
ใส่สวยด้วย
ปลาอะไร
ลำโพง ฮะ ปลาไหลใส่สวยเลยครับนี่ นอนเองเมงเลยครับ โอ้ ปลาไหลสองแต้มนะครับพี่น้อง แต้มสวยๆทั้งคู่เลยครับ เส้นดม
พัน
ไม่เหลือแล้วครับ ปลาไหลกินไม่ต้องห่วงดอก เหนียวนึบนะ
พันไง อ้าวหลุด เดี๋ยวมันโดนไฟขาด
ถุนดอก กิ่งไม้มันรุด ขาดเลยเส้นดมมัวไหลไม่ดูครับพี่น้องเอ้ย ปันไซเบ็ดทิ้งเลยครับขาดน้ำตื้นนะนี่ โอ้พี่ต้น คือจะเขียดแรงขั้นฟันไซเบ็ดทิ้งเลย
นั่นนี่มันดี
<laughs>
มันฟันอยู่ฟันดู กูเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้องคันสุดท้ายพอดีครับ ลูกปลาหมอก็ไม่เห็นซักแต้มครับพี่น้อง ปลาที่เราคิดไว้ ปลากาย ปลาชะโดก็ไม่เห็นนะครับ ช่วงน้ำขึ้นนี่ ไม่กินจริงๆครับสำหรับเหยื่อลูกปลา ที่เราเห็นก็คือ ปลาจะหันไปกินไส้เดือนโกดครับพี่น้อง นี่ก็อีกประสบการณ์หนึ่งครับ ที่เราจะนำไปปรับปรุงแล้วก็ นำไปใช้ในการหาอยู่หากินต่อไปนะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วก็สรุปผลงานให้พี่น้องชมครับผม ตอนนี้ก็เทียบตัวหมัน เริ่มเก็บแล้วครับ
สามคันตัวหนึ่งครับพี่น้อง
จะไม่จบอีกเซนตี ครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานเราวันนี้ ก็ถือว่าไม่โดดเด่นเท่าไรครับแต่ก็พอมีแต้มมีตัวให้พี่น้องได้ชมนะครับ ปลาค้าว แต้มหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาลำพอง 5-6 ตัวครับปลาไหล2ตัว ก็ประมาณนี้ครับ ปลาทุกตัวนี่กินเหยื่อไส้เดือน หมดทุกตัวนะครับเหยื่อลูกปลาหมอพาดหมด
อีกจาก2 อาทิตย์เจอกันใหม่
อีก2 อาทิตย์ เราคงจะต้องเปลี่ยนเหยื่อลงมาใหม่ครับพี่น้อง ถ้าเราหาเหยื่อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ